ถุงมือจาก G-Tek นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เห็นในรีวิวนี้ผมยืมมารีวิวโดย Mr. Ash เป็นผู้ สั่งแล้วก็เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนะครับ ขอบคุณ Mr. Ash มากเลย ถุงมือเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานคราฟต์งานซ่อมแซมรวมถึงงานใช้งานทั่วๆไปนะครับ ซึ่งถุงมือออกแบบมาเพื่อป้องกันมือเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจับถือนะครับ ป้องกันการบาดเจ็บรวมถึงป้องกันสิ่งสกปรกนะครับ ซึ่งถุงมือที่จะรับชมในรีวิวนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นถุงมือ Work Glove นะครับสำหรับใช้งานหยิบจับให้กระชับป้องกันการลื่น แล้วก็รวมถึงป้องกันการบาดเจ็บและการเลอะเปื้อนด้วย G-Tek เป็นแบรนด์ที่ผลิตถุงมือนะครับและอุปกรณ์ สำหรับใช้งานในการทำงานนะครับ แล้วก็รุ่น 2 รุ่นนี้นะครับ ได้ยินมาว่าบริษัทหรือว่าโรงงาน Leatherman นะครับ ให้พนักงานที่เป็นหน่วยประกอบ Assembly นะครับ ในการประกอบอุปกรณ์ Multi-Tool ของ Leatherman เนี่ยใส่ทำงานเหมือนเป็น Official Glove ของเขาเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเบอร์ 7 Size S PIP แล้วเป็นรหัสต่างๆนี่เป็น Global Recycle Standard นะครับเขาบอกว่า สินค้าหรือว่าสิ่งประดิษฐ์นี้นะครับ ใช้ วัสดุ Recycle สูงถึง 55%นะครับ ก็จะมี Certified Recycle Polyester ก็คือเป็นเส้นใยที่นำมาผลิตนี่แหละนะครับ ถึง 55%เลยนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี Polyester Recycle ถึง 60%นะครับ GRS ก็คือ Global Recycle Standard ต่างกันตรงที่ลักษณะ texture ของผิวนะครับที่ยางที่เขา dip มา ซึ่งยางที่ dip มาก็จะเป็น nitrile นะครับ จะมีความทนทานต่อการเสียดสีสูง มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แล้วก็ป้องกันการแพ้ระคายเคืองของคนที่ อาจจะแพ้ยางพาราธรรมชาตินะครับ ซึ่ง nitrile อาจจะเป็นยางสังเคราะห์หรือยางธรรมชาติก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเขาก็ทำออกมาเพื่อสวมใส่การใช้งานที่ยาวนานขึ้น เดี๋ยวจะมาเจาะลึกเจ้า 2 ตัวนี้พร้อมกับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มาดูกันทีละ part แล้วกันนะครับผม อันดับแรกก็มาดูเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็จะเป็นถุงมือสีขาวๆเทาๆนะครับ มีความยืดหยุ่น elastic แล้วก็ด้านข้อมือตรงนี้ก็จะมีส่วนที่เป็น elastic ค่อนข้างกว้างเลยขอบสีแดงนะครับทำให้เวลาใส่ มันพับอยู่หรือว่าวางอยู่เราจะรู้ว่าเราสามารถจะล้วงมือเข้าไปเพื่อใส่นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นขนาดไซส์เล็กนะครับ ผมใส่ถุงมือใหญ่กว่านี้ นี่เบอร์ 7 ผมใส่เบอร์ 8 เบอร์ 9 นะครับ ใส่ก็จะเห็นว่า ตัวขอบของถุงมือก็จะบังข้อมือขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครใส่นาฬิกาก็จะบังนาฬิกาพอดี หรือต้องร่นถุงมือลงไป หรือไม่ก็เป็นร่นนาฬิกาขึ้นมานะครับ ตัวของ palm หรือว่าตัวฝ่ามืออุ้งมือเนี่ยจะปกป้องด้วยยางนะครับ nitrile ที่เขา dip ชุบมานะครับ ปกป้องตรงปลายนิ้วทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงง่ามมือ ปลายนิ้วแล้วก็ตรงง่ามมือทุกง่ามเลยนะทำให้ผู้ใช้งานเวลาสวมใส่เนี่ยหยิบจับอะไรนะครับ ก็สามารถจะหยิบจับได้กระชับ ไม่ว่าจะเป็นการ pinching grip นะครับหยิบอะไรเล็กๆนะครับหรือจะเป็นการทำงานอะไรที่ต้องการความแม่นยำรวมถึงความคล่องตัวในการหยิบจับสกรูน็อตอะไรพวกนี้แล้วก็ เส้นใยด้านหลังนะครับจะขยายตัวออกแล้วก็ระบายอากาศความร้อนออกด้วย ผิวตรงนี้ก็จะเป็นผิวที่เรียบกว่า แล้วตรงนี้จะมีลายกันลื่นที่ค่อนข้างที่จะหยาบนะครับขึ้นมาถึงข้อมือ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะเป็น ถุงมือที่มีความหยาบบริเวณ texture ตรง grip จับนะมากกว่าตรงนิ้วเนี่ยก็จะยึดจับได้มากกว่านะครับหนากว่าแล้วก็สากกว่านะครับก็จะทำให้จับแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจกว่าด้วยนะครับ ต่างกันตรงที่วัสดุแล้วก็วิธี dip นะครับรวมถึงพื้นผิว texture ของตัวถุงมือนะครับนั่นเอง ส่วนเจ้าสีเหลือง 2 ตัวนี้นะครับจริงๆดูเหมือนจะเป็นถุงมือรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาสั่งมา 2 ชุดนะครับ น่าจะใช้งานบ่อย ก็เป็นยี่ห้อเดียวกัน G-Tek เหมือนกันนะครับ PIP รู้สึกจะเป็นของฝรั่งเศสหรือของอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ต่างกันตรงที่สีเหลือง 2 คู่นี้เหมือนกันเนาะผมรีวิวคู่เดียวพอนะครับ สีเหลืองนี้นะครับจะเป็นวัสดุที่มีการเสริมใย KEV นะครับ Kevlar เข้าไป ซึ่งตรงถุงมือตรงนี้นะครับจะบอกไปชัดเจนว่าเป็น made with Kevlar Genuine นะครับ ก็คือทำด้วยใย Kevlar แท้นะครับ Kevlar ก็คือเป็นเส้นใยที่มีการออกแบบผลิตออกมาเพื่อเน้นความทนทาน ทนการเสียดสีนะครับ แล้วก็ไม่ลามไฟ ตัว Kevlar เองเนี่ย ถ้าเรียกในภาษาทั่วไปที่เข้าใจกันง่ายๆก็คือ poly aramid นะครับ หรือ polyamide นะครับ ซึ่งจะเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่มีความทนทานนะครับ จะมีมาตรฐาน ANSI EN เป็นถุงมือกันบาดแบบคลาส A2 นะครับ Cut Level 3434 4343 นะครับ ไซส์ L ตัวนี้ก็จะเป็น ผิวตรงนี้นะครับ ด้านหน้าที่จะเป็นนิ้วก็จะหุ้มนิ้วด้านข้างง่ามนิ้วเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นผิวหยาบกว่าไอ้สีเทานี้อีกนะครับ แล้วก็หนากว่าด้วย ส่วนตรงอื่นนะครับที่เป็นหลังมือตรงนี้ก็จะเป็นยางยืดนะครับเหมือนกัน ซึ่งผมลองพลิกดูตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็น Kevlar ขอบเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าลองสวมใส่ดู ก็จะเป็นลักษณะคือ อันนี้มันเบอร์ผมใส่เลยนะ large นะครับ หรือไม่ก็ medium ก็ได้ ก็จะเห็นว่ามันจะมีการป้องกันฝ่ามืออุ้งมือนะทั้งหมดเลยจนถึงตรงนี้ แล้วก็นิ้วนะครับทั้งหมดเลยด้านล่างที่สัมผัสกับของเวลาเราหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปลายนิ้วเองก็หุ้มมาถึง เลยมาบริเวณข้อแรกของนิ้วเลยนะ ทั้งหมดทุกนิ้วเลยทำให้ปลายนิ้วว่าเวลาโดนบาดตำอะไรก็จะลดโอกาสบาดเจ็บนะครับ แล้วก็หยิบจับอะไรได้ถนัดด้วย ง่ามนิ้วก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ผู้ใช้งานสวมใส่นะครับ ปลอดภัยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานคราฟต์ งานซ่อมแซม หรือจะเป็นงานสวนก็ตาม กันมือเลอะด้วยเพราะมันเป็นยางนะครับ เวลาโดนน้ำความชื้นสิ่งสกปรก มันก็จะไม่ซึมเข้าไปในยางนะครับ ถ้าถุงมือไม่ทะลุนะ แต่ด้านบนพวกนี้ก็จะระบายอากาศนะ ถ้าน้ำหรือสิ่งสกปรกหยดน้ำมันโดนอะไรพวกนี้ มันก็จะซึมเข้าด้านบนนะ แต่โดยทั่วไปแล้วผมใส่ถุงมือลักษณะนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็น Milwaukee Magic Grip Wonder Grip หรือว่าอะไรก็ตาม G-Tech หรือเป็นยี่ห้ออื่นก็ตามเนี่ย นะครับ เขาก็จะมีการออกแบบ ซึ่งส่วนฝ่ามือนี้จะเป็นยางกันลื่น กันสิ่งสกปรกกันน้ำนะครับ ด้านบนก็จะระบายอากาศแล้วก็ยืดหยุ่นได้นะครับ จะใส่ใช้งานทำงานสวน หยิบจับอะไรก็สะดวกสบายนะครับ ไม่เปื้อนไม่เลอะ แล้วก็ป้องกันการบาดตำทิ่มแทงนะครับ แล้วแต่รีเวล แต่พวกนี้ไม่ใช่ถุงมือกันบาดนะครับ เป็นถุงมือ Work Glove ในโรงงานของ Leatherman แต่ตัวนี้เป็น Kevlar นะครับผมเราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ โทรศัพท์ผมจอดับๆติดๆไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ จะพังจะไปแล้ว 13 Pro Max ไม่ไหวแล้วคงต้องซื้อ 16 Pro Max แน่เลย พังก่อนถ่ายรีวิวหมดแน่เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.